รีวิวครับพลังฟาน Buyten นะถ้าตันรวม booster แล้วนะครับที่ 102 แต่ว่าเราสามารถทำตัน 103 ได้นะเล่นได้เซนเตอร์อย่างเดียวถ้าใช้ position booster เนี่ยยืนแบ็คแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับได้แต่ดูไม่ค่อยเหมาะนะค่าทั้งวิ่งจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของอากาศยานนะดีนะแล้วก็เกมรับนะแบบ 90 กว่าหมดเลยนะซ้ำๆเนี่ยพวกความเร็วนะ speed ต้น kicking power แล้วก็ stamina อยู่แบบ 70 นะถือว่าไม่ได้แย่นะกลางๆแหละว่าก็ไม่ถึงกับดีมากแต่ที่ผมงงเลยคือจบสกอร์ 70 บ้าไปแล้วประมาณนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าของเขาไปดูนะผมวัดด้านเกมรับนะภาพรวมเกมรับเนี่ยจะเป็นร่างใหม่ดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ถึงกับดีกว่าเยอะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายนะร่างใหม่เนี่ยโอ้โหมีความเร็วใน part ของความเร็วที่ดีกว่านะอากาศยานกระโดดดีกว่าแต่ว่านะในเรื่องของลูกโหม่งแล้วก็ความแข็งแกร่งเนี่ยผมเสียดายนะผมชอบ header กับความแข็งแกร่งของร่างเก่ามากเลย 99 เนี่ยผมเสียดายนะว่าทำไมร่างใหม่ตัวเกมมันปรับให้ลดลงเนาะเป็นกองหลังสายตัวใหญ่แบบนี้เนี่ยผมขอเปรียบเทียบกับเวอร์จิลฟานไดนะเพราะว่า 190 กว่าทั้งคู่นะถ้าเป็นเกมรับภาพรวมฟานไดจะดีกว่าแต่ว่าไม่ได้ถึงกับดีกว่าแบบเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าเป็นสภาพร่างกายนะฟานไดเร็วกว่าแต่ Buyten ออกตัวดีกว่านะครับฟานไล balance ดีกว่านะแล้วก็ถ้าเป็นอากาศยานน่ะภาพรวมแล้วจะเป็น Buyten ที่ดีกว่านะครับโดยค่าพลังแล้วก็น่าใกล้เคียงสูสีกันแต่ภาพรวมดูฟานไดจะดูสวยกว่านะครับสำหรับ 2 คนนี้โอ้โหคนหนึ่ง destroy คนหนึ่งบิวอัพนะครับเอามายืนคู่กันผมว่าโอ้โหเฟี้ยวนะ190 กว่าทั้งคู่นะครับน่าลองเอามาเล่นคู่กันจะจัดเลยอะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขานะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ตัน 103 ให้กับตัน 103 เนี่ยเราง่ายๆนะไม่ว่าจะ boost อะไรเนี่ยก็ 103 ได้เยอะนะอย่าง boost อากาศยานเนี่ยนะครับเอา AGI นะไม่ใช่อากาศยาน หรือถ้า boost ที่เหมาะสายเลยผมว่า boost เกมรับนะ dribbling อะไรเงี้ย defense แต่ผมขอเลือก dribbling นะสาเหตุที่เลือก dribbling เนี่ยผมอยากจะอัปเกรดตรงเรื่องของความเร็วครับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังที่ผมจะปรับนะอันนี้ 103 แล้วนะผมจะลดในส่วนของdexterity นะ dexterity ออกไปนะครับแล้วก็ปรับอากาศยานนิดนึงนะครับเอาไปเพิ่ม low body แบบนี้ 3 ด้านนะความเร็ว kicking power stamina แต่ระดับ 80 นะผมว่าอันนี้สวยนะเป็นกองหลังที่เกมรับดีตัวใหญ่และยังมีความเร็วนะแบบนี้หาค่อนข้างยากนะในเกมนะผมว่าค่าพลังเนี่ยฟิลฟานได้เลยหลายๆคนยกย่องว่าฟานได้นี่คือกองหลังตัวใหญ่ที่แบบค่อนข้างเล่นดีแต่ Buyten นะ197อะเกือบ 200 ใครที่กำลังตามหากองหลังตัวใหญ่สายแบบเสาโทรเลขนะผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะเอาไปยืนคู่กับฟานไดอะเป็นตัวที่แบบน่าสนใจจะจัดนะคนนึงแบบบิวอัพคนนึง destroyer ด้วยแต่ปัญหาเลยคือตัวนี้อาจจะยังไม่ได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยเรื่องของ overall ถ้า overall สัก104ผมว่าคนน่าจะเปิดกันเยอะนะแล้วก็อย่างหนึ่งคนเปิดแพ็คนี้ส่วนใหญ่ก็คงอยากได้ฟิลิปลามนะแต่ว่าถ้าได้ตัวนี้มาผมว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าลองเอาไปลงทีมนะเพราะว่าค่าพลังอะไรเงี้ยและสรีระร่างกายไม่ได้แย่เลยเสียดายนะถ้ามี skill อย่างอาริโอฟอร์ดด้วยเนี่ยโอ้โหมันจะเฟี้ยวมากเลย